หนุ่มเมืองจันทร์ อันเนื่องมาจากกรณีเห็นโพสต์คุณตันภาสกรนาที กรณี นัก วงโยธวาทิตโรงเรียนหนึ่งเมื่อ10
โยธวาทิต ของ
ปีก่อน
ค่ะ
23 มีนาคม
ปี 57
ก่อเหตุ บุกไปที่อารีนาเทนตอนนั้นยังเป็นของคุณตันอยู่ไปตั้งแต่ช่วงค่ำจะกาดว่าจะไม่ไปไหน จะต้องได้เงิน3 ล้าน 1มาเป็นค่าตั๋วเครื่องบิน
ที่ต้องจ่ายก่อน 9 โมงเช้าของวันรุ่งขึ้น
และปรากฏว่าไม่ไปเลยปักหลักอยู่ตรงนั้น กระทั่งในเวลาต่อมาตี 5 คุณตัน
คุณตันมา
มามอบเช็ค 3.1 ล้านตามที่ร้องขอแต่บอก จะเป็นเคสแรกและจะเป็นเคสสุดท้าย
แล้วก็สอน
ไม่ต้องให้ใครมาแล้วก็สอนคนที่มาด้วยว่า
อย่าทำแบบนี้ค่ะ มันไม่ถูกต้อง
และดูมันจะสอนคนที่เป็นแกนนำด้วยนะว่าอย่าไปสอนน้องๆแบบนี้
ค่ะ
ท่านผู้ชม คนหนุ่มเมืองจันทร์คุณสรกลบอก เห็นโพสต์ที่คุณตันบอกล่าสุดว่าไม่ติดใจ เป็นเรื่องของเด็กทุกคนต้องมีความผิดพลาดมาได้ก่อนหน้าของคุณตันว่ายังไงอ่ะ ท่านผู้ชม คนหนุ่มเมืองจันทร์บอกว่ายังไง
บอกเห็นโพสต์คุณตันแล้วนึกถึงหนังสือเล่มนี้ ไม่มีครั้งสุดท้ายสำหรับโอกาส ฮ่าฮ่าฮ่า ผมอยากให้ทุกคนให้อภัยคิดเหมือนว่าเขาเป็นลูกหลานของเรา เพราะในชีวิตของทุกคนไม่มีใครไม่เคยผิดพลาด คนที่เคยทำอะไรผิดพลาด ทุกคนอยากได้โอกาสแก้ตัว ผมจึงคิดว่าเราควรเลิกพูดถึงเรื่องนี้ได้แล้ว อันนี้คือโค้ดของคุณตันมานะคะ ว่าคุณตันพูดไว้แบบนี้ บอกการตอกย้ำทุกๆ ปีไม่เกิดประโยชน์อะไรกับใครทั้งนั้น การให้อภัยและให้โอกาสให้ทุกคนมีที่ยืนเป็นของตัวเอง เพื่อใช้ชีวิตให้ดีต่อไปน่าจะเป็นหนทางที่ดีกว่า
อ๋อต้องการจะมีหนังสือไง นี่โปรโมทหนังสือให้นะเนี่ย
หนังสือ ไม่มีครั้งสุดท้ายสำหรับโอกาสเสร็จเรียบร้อยเป็นเล่มแล้วครับ
นั่น ท่านผู้ชม ถ้าผู้ชมคิดเห็นยังไงผมก็อยากจะถามความเห็น คือไม่งั้น 23 มีนาคมเนี่ย จะมีทุกปี นี่ต่อเนื่องตั้งแต่58 59 60 61 62 63 64 65 66 67 10 ปีแล้ว
ค่ะ
10 ปี ยังทวงกันอยู่เลย คืนกันหรือยัง แล้วคนเหล่านี้ก็น่าจะเติบโตไปแล้ว ท่านผู้ชม คิดเห็นยังไง ยังติดใจอยู่ไหม สำหรับประชาชนคนทั่วไป นี่ เพราะถ้าเป็นกรณีรู้เท่าไม่ถึงการก็เข้าใจเด็กๆนะ จริงๆเด็กจำนวนหนึ่ง เพราะหลังจากนั้นปรากฏข้อเท็จจริงในเวลาต่อมาจากรัฐมนตรีศึกษาธิการจาตุรนต์ฉายแสง ว่าที่สพฐ.ให้งบไม่ได้ เพราะ ไม่เคยชนะเลิศระดับประเทศเลย ไม่สามารถจะส่งไปต่างประเทศไปแข่งที่ว่านี้ได้ ข้อต่อมา รายการที่จะไป ไม่ใช่รายการใหญ่ระดับโลกแต่ประการใด แล้วทราบต่อมาว่ารายการนี้ และประเภทที่ไปเนี่ย วงนี้เนี่ย
ค่ะ
มีลงประเภทนี้อยู่ทีมเดียว
ค่ะ
นั่นก็แปลว่าแข่งกับตัวเอง เล่นโชว์นั่นแหละ ท่านผู้ชม
อืม
นึกออกใช่ไหม
ค่ะ
มีหนำซ้ำต่อมา มีภาพปรากฏว่าจากเนเธอร์แลนด์ไปเที่ยวต่อเยอรมัน
อืม
แล้วเห็นว่าจะมีโปรแกรมถัดไป ไปอีกบางประเทศแล้วมีการรับ pre-order อีก
อืม
เนี่ย มันถึงร้อนแรง ขนาดคุณตันว่าใจดีๆ ตอนนั้นนะ เพราะมันมีคลิปอีกคลิปหนึ่ง เอาวันนี้จะพูดเป็นครั้งสุดท้ายแล้ว
ค่ะ
เพราะท่านผู้ชมเขียนมาผมก็ตอบให้นะ ไอ้หนุ่มตู้ข่าวนี้ใช่ไหม
<chuckles> ค่ะ
คือ คลิปที่ผอ.
เป็นคลิปเสียง
นะ
ที่ถูกบันทึกเอาไว้อ้างอิงว่ามันเหมือนกับเป็นวงประชุมที่พูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องนี้ค่ะ
คือตอนนั้นไม่ได้เงินจากสปท.
ค่ะ
และจะต้องเดินทาง
ค่ะ
ขาดเงินอย่างน้อยค่าตั๋วเครื่องบิน 3,100,000 บาท
ค่ะ
ได้รับคำแนะนำจากเสียงที่ถูกระบุว่าเป็นผอ.
บอกให้ไปเอากับเอกชน
อ่ะมีคนหนึ่งแต่รายการที่เราไปไม่ใช่รายการใหญ่นะ
อืม
โอ้ย คนไทยอะไม่รู้หรอกไหนฟังอีกทีสิ
ครูเห็นทางสว่างเนี่ยก็คือ ยืมเงินเอกชนไป ได้ถ้วยกลับมาเมื่อไหร่นะไอ้พวกนี้มันเทให้หมดแหละหมดหน้าตักแล้วเราจะได้เงินฟรีประมาณ 8-9 ล้าน
คือบ้านเราเนี่ยมันยังมองที่
อันนี้เรา
trophy ไงมันไม่ได้มองที่ลำดับโลกเขาไม่เข้าใจ
ครับ เข้าใจ
มันเขาไม่ผู้ใหญ่ยังไม่เข้าใจเลยว่า
WGI
WBA คืออะไร WIBF คืออะไร ขอให้มึงได้ถ้วยมาเถอะ
นั่นแหละเขาไม่เข้าใจเนี่ยถึงเรื่องนี้
คือ ผมกำลังมองว่าตอนนี้ครับแนวโน้มสำหรับวันพรุ่งนี้ดูริบหรี่
ทำยังไงก็ตามทำเลยผอ.เนี่ยไม่สนหรอกเพราะผอ.ชี้แจงผู้สื่อข่าวไปแล้วทีนี้ถามว่าท่านจะเซ็นไหมแต่ผมมีความมั่นใจว่า เขาอาจจะเฉย อาจจะเฉยทีนี้เวลากลับมาได้ถ้วยปั๊บเนี่ย หมาพวกนี้มันจะเข้าหน้าตลอดเลยเหรอทีนี้ มีใครเหมือนคราวที่แล้ว
เป็นอย่างนี้อยู่แล้วครับผม
ใช่ ใช่
หลายครั้งแล้ว
คราวที่แล้วได้ตามหลัง
เหมือนคราวที่แล้วใช่ไหมได้ตามหลังใช่ไหมเชื่อผมสิ
แต่เวลาแค่นี้ให้พวกผมอะไรอย่างเงี้ยครับนอกถ้าเราไม่แบบว่าถึงขั้นแบบไปอยู่หน้าอิชิตันนะครับแล้วก็
เขาจะมีธุรกิจเขาแหล่งใหญ่ตรงทองหล่อครับ
ทองหล่อ
เราก็ไปนั่งคุกเข่าเลยสัก3 ชั่วโมงผมว่ายังไงเรื่องนี้ต้องถึงตันคุณตันแล้วบอกขอยืมเงินจากล้านหนึ่งกลับมาคืนกี่บาทว่าไป
เอาหลักฐานให้เขา นี่เอาผู้ที่จะ
ช่วยหน่อยขอยืมหน่อย
ก็คือต้องคืนนี้ใช่ไหม
ต้องเดี๋ยวนี้
ไม่ใช่แล้วเสร็จแล้วรูปถ่ายรูปอะไรต่างๆเนี่ย ที่ครูแนบไปเนี่ยเธอต้องมีให้เขาดูด้วยนะเนี่ยรูปนี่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 
อันนี้เอาไปใช่
เนี่ยให้เขาดูว่าจะต้องกระแบง
แล้วก็ดึงไวนิลสปอร์ตคอมเพล็กซ์ไปครับยืนกลางแค่นั้นเลยจบแล้วผมโทรเรียกหนังสือพิมพ์มา
เอาทำอะไรก็ทำ
ทำเลย
ทำแล้วครับต้องทำแล้วจนตรอก
แต่อย่าบอกว่าผอ.กับรองกับ
ต้องเป็นเด็ก
อย่าบอกว่าอยู่ข้างหลังนะ บอกว่า
เด็กอยากไป
บอกว่าอย่างนี้บอกว่าไปผอ.ชี้แจงแล้วผอ.ก็จะผูกคอตายอยู่แล้วนะผอ.ไม่ทำเอาหลักฐานให้ดูเลยแล้วพวกผมก็มาเรียกร้องขอความเมตตาธรรมจากผู้ใจบุญ ด้วยความคิดพวกผมเอง มีทางเดียวที่จะไปได้นะครูเห็นทางสว่างเดียวคือ
นั่นท่านผู้ชม คือจริงๆหวังว่าปีนี้จะเป็นปีสุดท้ายตามที่เจ้าของเงินเขาร้องขอนะ
ค่ะ
เอาจบเถอะ แต่อีกลึกๆในใจนะ คือ ยิ่งมีคลิปนี้ออกมาเนี่ย สำหรับเด็กๆนะ
ค่ะ
น้อง ทุกคนมันผิดพลาดกันได้หรอก เด็กๆใช่ไหม มาแสดงตัวแสดงรับผิดชอบ ไม่มีก็ไม่มี เขาก็บอกเขาไม่ติดใจนี่ใช่ไหมน้องไบรท์
ค่ะ
หรือมันจะจบไหม ใช่ไหม เล่าเรื่องทุกอย่างที่เกิดขึ้นว่ามันเกิดอะไรขึ้นในปี 57 23 มีนาคมในคืนวันนั้น นะ คือเรื่องอย่างนี้ ไม่ได้แปลว่าโอ้โหพวกเราเลือดตาแทบกระเด็นแล้ว เราจะไปแข่งนำชื่อเสียงมาให้ประเทศไทยถูกตัดงบ แล้วจะเดินทางไปไม่ได้จะต้องเดินทางจ่ายค่าตั๋วเครื่องบินภายใน 9 โมงเช้าวันพรุ่งนี้ เราไปหาคุณตันเถอะแกใจดี เดี๋ยวคุณตันอาจจะเห็นใจ คือถ้ามันมีแค่นี้มันจะเป็น story หนึ่ง
ค่ะ
แต่ในข้อเท็จจริงมันไม่ใช่ story แค่นี้ไง น้องไบรท์
ค่ะ
ถูกไหม
เข้าใจค่ะ
แล้วมันถึงปรากฏภาพอย่างที่ว่า นี่ อุตส่าห์ไม่เอ่ยชื่อโรงเรียนนะ ไปดู digital footprint น้องไบรท์
คุณตันก็ฝากจดหมายมาให้ จดหมายเฉยๆฮะ
ถึงน้องๆทุกคน ขอโทษนะพี่ไม่ใช่รัฐบาล แล้วก็ไม่ใช่สปอนเซอร์ และพี่ก็ไม่มีปัญญาไปช่วยทุกคน แต่เห็นน้องทุกคนมีความมุ่งมั่นขนาดนี้แล้ว พี่ขอมอบเงิน
ส่วน
นี้ให้น้องทุกคนไปทำหน้าที่เพื่อชาติ ไม่ต้องเอาเงินมาคืนพี่แต่เอาชื่อเสียงรอยยิ้มมาฝากคนไทยเข้าใจตรงกันนะ สู้ๆตันอิชิตัน
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
แบบนี้ไม่ดีเลยนะไม่ถูกต้องก็คืออยากได้อะไรก็ ไป นะแสดงความสามารถไปเสนอตัว อะไรอย่างเงี้ยนะ แต่ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะ ก็ เงินก้อนนี้ก็มอบให้พวกเราไป ตามหาฝัน
ครับ
นะ แล้วก็ไม่ต้องมาคืนพี่หรอกพี่ไม่ต้องการถ้ามาให้แล้วพี่ ก็ไม่เอาคืนอยู่แล้ว นะอย่าให้เราพวกเราเอา ชื่อเสียงเอารอยยิ้มมาฝากคนไทยด้วยกัน
ขอบคุณมากขอบคุณครับ
อ่ะ เอา
3,100,000 บาทครับ
ไม่ถูกต้องนะ
ครับ
พี่ตัน
ขอโทษครับ
อย่าสอนน้องแบบนี้
ครับผมผิดเองครับ
นะ
มาผมเลยครับ
ร้องไห้ พ่อแม่ไม่ว่าแล้วมันนอนมานั่งอยู่ตรงนี้ตี 5แล้วเนี่ยสว่างอยู่แล้วเนี่ย ไม่กลับบ้านเหรอ เข้าใจนะ ไปตามหาฝันของเราให้มันเป็นจริง พี่ไม่มีปัญญาช่วยทุกๆคนนะแล้วก็ต่อไปนี้อย่าแนะนำใครมาแบบนี้นะ แล้วพี่จะไม่ให้อีกเด็ดขาดไม่ว่าจะเรื่องอะไรถ้าพี่ให้แบบนี้นะต่อไปทุกคนทุกวันจะมีคนมารออยู่ที่สนามฟุตบอลที่นี่ทุกวันเลย นี่เป็นครั้งแรกแล้วเป็นครั้งสุดท้ายที่จะให้ช่วยเหลือแบบนี้ โอเคไหม
ขอบคุณมากครับ
เนี่ย สู้เพื่อชาตินะให้เราไปทำชื่อเสียงให้ประเทศไทยนะ
โอ้โห
กลับบ้าน
คือ ต้องยอมรับว่าเรื่องนี้ทำไมผู้คนถึงไม่ลืม
ค่ะ
มันมีสตอรี่มากมายรวมถึงไอ้ตรงที่คุณตันพูดให้ไปสู้เพื่อชาติ เพราะ มันไม่ใช่ไง
ค่ะ
อ้างชาติอะ แล้วก็มีที่มาที่ไปอย่างที่ว่านี่ใช่ไหม ถึงบอก อ่ะ คุณตันบอกจะขอให้ปิดตำนานแล้วเนี่ย
ไม่พูดถึงเรื่องนี้แล้วคุณตันยืนยันไม่ได้ติดใจ
ท่านผู้ชมก็ขอความร่วมมือคุณตันขอก็แล้วกันแต่ว่าไปแล้วก็เสียดายนะ เพราะเขายืนยันโดยเฉพาะสมาคมศิษย์เก่าโรงเรียนเนี่ย
ว่าจะยืม
สมาคมผู้ปกครองหรือศิษย์เก่าด้วยใช่ไหม
ค่ะ
เอาว่าจะเอามายืมแล้วต้องมาคืน
ว่าเป็นการยืมไม่ได้อยากได้ของคุณตันเดี๋ยวจะเอามาคืน
ตอนนั้นบอกภายใน6 เดือนหรือไม่เกิน1 ปีนี่ 10 ปีแล้ว
ค่ะ
แล้วถ้าได้มาเนี่ยคุณตันก็คือเสียดายแทนกลุ่มลูกเหลียง
ใช่เพราะคุณตันบอกว่าถ้าได้เงินก้อนนี้คืนมาค่ะจะเอาไปสนับสนุนเรื่องการศึกษากลุ่มลูกเหลียง ค่ะ
อ้าว ไม่เป็นไร ว่ากันต่อ แต่จริงๆเนี่ยถ้าปกตินี่มันเป็นเรื่องใหญ่เลยนะ ถ้าพี่เป็นผู้บริหารโรงเรียนถึงแม้จะเป็นยุคใหม่ ต้องหาวิธี กู้เงินมาคืนให้มันจบ แล้วขอโทษขอโพยเพราะเราเป็นผู้บริหารยุคนี้ ไม่อย่างนั้นโรงเรียนแห่งนี้จะติดอยู่ตลอดกาลนานนะ
จริง
จริงๆคือมันต้องจบอย่างคลี่คลายอ่ะ
ค่ะ
น้องใบนึกออกใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
ไอ้เงิน 3,100,000 บาท ถ้าพี่เป็นผู้บริหารโรงเรียนชุดปัจจุบันซึ่งพี่ไม่เกี่ยว ไม่ได้ทำ
อืม
แต่จะต้องหาวิธีแล้ว เอาเงินมอบให้คุณตันเอาไปให้กลุ่มลูกเหลียงมันจะได้จบ
อืม
เอาน้องไบร์ทเชื่อพี่ไหมมันจะอยู่ตลอดชาติเลยนะ
ใช่เดี๋ยวปีหน้าก็อีกค่ะปีที่ 11
มันจะเป็นเกียรติคุณของโรงเรียนแห่งนี้ตลอดไปเลยนะ
อืมจริง
น้องไบร์ทเชื่อพี่ไหมถ้าพี่เป็นศิษย์เก่าที่พอจะมีฐานะพี่ต้องระดมทุนแล้ว
เอาเงินไปคืนคุณตัน
คือไม่งั้นมัน ถึงแม้เจ้าของเขาไม่ติดใจแต่ประชาชนเขาติดใจ และ คือเหมือนกับวันที่27 มีนาเป็นวันลูกชิ้นยืนกินแห่งชาติ วันที่23 มีนาผู้คนจะจดจำแล้วมันเกิดขึ้นโดยไม่ได้นัดหมาย มันจะกลายเป็นวันที่โรงโยธวาทิตโรงเรียนแห่งหนึ่งในกทม มาขอทาน บีบบังคับมัดมือชก คือถ้าไม่เคลียร์เนี่ย เอ๊ะเราก็คิดจะจบนะ แต่มาคิดอีกทีหนึ่ง ด้วยความเป็นห่วง
อืม
จริงๆน้องไบร์ทว่ามันติดไหม
ค่ะ ติดติดก็คือมันจะกลายเป็นเรื่องนี้ไปเลยอะค่ะ ติดเลย
โอ้โหนี่กลายเป็นจารึกในโรงเรียนเลยนะ
อืม
ขับรถผ่านอยู่บ่อยนะโรงเรียน
แล้วทุกวันนี้โรงเรียนนี้ยังมีวงโยธวาทิตอยู่ไหมคะยังเขายังมีฝึกกันไหม มีใครรู้บ้าง
มีไหม น้องไบร์ทก็พาคิดอีก
เออเขายังมีวงโยอยู่
เลยไม่รู้ว่ากล้าส่งแข่งอีกไหม
ใช่เนี่ยไว้อยากรู้ว่า <chuckles> ว่าเขายังมีแบบมีเด็กฝึกแล้วก็ยังเอาไปแข่งอยู่อีกไหม
ใช่ไหม
ค่ะ
นี่บางคนบอกว่า พี่เนี่ยขุดขึ้นมาเพื่อเรียกเรตติ้ง ไม่ใช่ในนี้ตั้งแต่เมื่อวาน ไอเราก็บอกจริงๆวันไอเรื่องที่ขุดขึ้นมารอบนี้ที่มันกระพือมากเลยคุณตันนะ
อืม
เพราะคุณตันเป็นคนบอกว่าผมไม่ติดใจไม่ต้องมาถามแล้ว
คุณตันโพสต์ ค่ะ
มันก็เลย ส่วนหนึ่งอันนี้ไม่ได้ว่านะคุณตันนะ เพียงแต่บอกว่าเอาไปข้อที่จริงตรงนี้ผมจะขุดขึ้นมามันผิดตรงไหน
อืม
ฮะ จริงๆตั้งใจคนที่คิดอย่างนี้ได้เนี่ยที่บอกว่าไปขุดขึ้นมาทำไมเนี่ยเข้าใจว่าจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับคณะนี้
อืม
ถ้าถามไปอีกทีหนึ่งจะไปขุดเอาชื่อมาประกาศเลย ฮะ น้องใบ จริงๆมีอยู่นะจะบอกให้ เอาไหม
ชื่อหลายชื่อ
ได้แล้วนะ เอาชื่อไหม ฮะ ท่านผู้ชมคิดเห็นยังไง
พี่ฮงอยากได้ใช่ไหมใบรู้พี่ฮงอยากได้ชื่อ
มีถึงขนาดเที่ยวบินเลยอ่ะ
อืมรายละเอียดว่าไปไหนทำอะไรกันบ้าง
คือคืนนั้นเนี่ยก่อนที่จะมา ผมเนี่ยกินข้าวกับคุณตัน
อืมก่อนที่คุณตันจะเดินมาที่นี่ตอนตี 5
ไม่ใช่ ก่อนหน้านั้นกินข้าวก่อนที่พวกเขาจะยกกันมา
อ๋อค่ะ
คุณตันจะบอกเนี่ยกูไม่ได้นอนเลยเนี่ย
อืม
อะไรนั้นน่ะ อ้าว ยังไง ไหน โทรหาโรงเรียนเลยพี่ยุทธ นี่ผมยังอุตส่าห์ปิดชื่อโรงเรียนนะ เพราะคิดว่าจริงๆเนี่ย มันก็ไม่เป็นธรรมหรอก ถ้าไปสรุปรวมทั้งหมด แต่รุ่นพี่กลุ่มนี้กับผอ.ตอนนั้นนะ ได้ก่อวีรกรรมที่ทำให้ โรงเรียนอยู่ในสภาพนี้ถ้าไม่เคลียร์นะ
ใช่โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเราฟังคลิปเสียงอะค่ะใช่ไหมคะถ้ายืนยันว่าใช่คลิปเสียงจริงเนี่ยมันก็จะน่าตกใจ ใช่ไหมที่มีการพูดกันในลักษณะนั้น
ท่านผู้ชมเรียกร้องกันใหญ่เลย เอาชื่ออะไรเปิดชื่ออะไรเปิดชื่อเลยอยากรู้มีใครบ้าง บอกชื่อโรงเรียนไปเลยผมไม่ต้องบอกก็เห็นกันแล้วมั้ง
คุณผู้ชมน่าจะทราบอยู่แล้ว
ฮะ เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องผิดพลาดเรื่องนี้ตั้งใจทำ มันก็มีบางคนมีมุมนี้ไง
ใช่เพราะว่ามันมีคลิปเสียงอันนั้นนะคะมาประกอบนอกเหนือจากคลิปเคลื่อนไหวนี้ที่เราเห็น
ถึงเป็นขอทานก็ขอทานทีมชาติ ตอนนั้นเป็นคำตอบโต้
ใช่หลังจากที่โดนวิจารณ์คือประมาณช่วง 2-3 ปีหลังจากนั้นถัดมาค่ะหลังจากปี 57 มันก็จะมีประเด็นอย่างเงี้ยแหละแล้วก็มีน่าจะเป็นหนึ่งในน้องคณะนี่แหละค่ะที่เขาไปเขียนในทำนองอย่างนั้นน่ะ ค่ะ ตอบโต้
โอ้โห มาเต็มไปหมดเลย มาเต็มไปหมดเลย คือมีการพูดด้วยนะว่าโอ้ยประมาณว่าคนไทยไม่รู้หรอก
ว่าถ้วยไหนเป็นถ้วยไหนอ่ะคนไทยเน้นเรื่องโทรฟี่ชอบถ้วยแต่ไม่รู้หรอกว่าถ้วยเล็กถ้วยใหญ่ระดับโลกหรือระดับอะไรประมาณอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ WBA หรืออะไรไม่รู้หรอก
อันนั้นมวยยกตัวอย่างเช่นมวยก็มี WBC WBA IBF
ค่ะใช่
ไม่รู้หรอกก็เปรียบเป็นโววาทิตขอให้มีโล่มา
เนี่ย บอกเดี๋ยวเอาถ้วยมาโหพวกนี้มันเทหมดหน้าตัก
แล้ว
เดี๋ยวจะได้เงินอีก 8-9 ล้านฟรีๆ
เรียกว่าอะไร
เป็นหมาเดี๋ยวมันก็มากันหน้าสลอน
แม่ท่านผู้ชม ไหน พอแล้วไหม อันนี้ท่านผู้ชมถามมานะผมเลยพูดไป เอ๊ะวันขอทานมีไหม
วันขอทาน
อันนี้ท่านผู้ชมเขียนไม่มีใช่ไหม
วันขอทานแห่งชาติไม่มีค่ะ
ไหน คือเหตุการณ์นี้เนี่ยผมเด็กๆที่นั่งอยู่นะ ส่วนตัวนะ ไม่เคยคิดตำหนิเลย ตำหนิคือผู้บริหารโรงเรียนกับรุ่นพี่ จริงๆใช่ไหม
ค่ะ
น้องเนี่ยแหมมัน เด็กอะ เดี๋ยวผมดูตรงนี้นิดนึง ไม่มีว่ะ
วันขอทานแห่งชาติใช่ไหมคะ
ใช่ ของแห่งชาติไม่มีอยู่แล้วน้อง พี่กำลังคิดถึงมันน่าจะมีวันขอทานโลก
ไม่มีวันขอทานโลกก็ไม่มี
มีไหม นะ ไม่มีใช่ไหม